องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ เขาได้มีการจัดการประชุมคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง และก็หัวหน้าฝ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อติดตามการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมวิเชียรคีรีนะคะชันเทเซ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โดยนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง และก็หัวหน้าฝ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับบรรยากาศในการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการสรุปผลสืบเนื่องจากการประชุมที่ผ่านมาประกอบด้วยการหารือนะคะ การสำรวจสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับศูนย์โอท็อปนะคะฝ่ายพัฒนาชุมชน แล้วก็ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับการสำรวจแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ย สิบสาม กลุ่มด้วยกัน เหลืออีก เจ็ด กลุ่มเท่านั้นค่ะ จากจำนวนกลุ่มโอท็อประดับ ห้า ดาวทั้งหมด ยี่สิบ กลุ่ม พร้อมทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ การข้อชาย ราชพัสดุด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับการรับโอนโรงเรียนเกาะแต้วิทยาเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ซึ่งในขณะนี้นะคะสำนักเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตที่ สิบหก ก็ได้มีการดำเนินการส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับด้านงบประมาณนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก็ได้มีการตั้งงบประมาณไว้ รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของเรื่องของการบริหาร บุคลากรทางการศึกษา ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก็มีการรองรับบุคลากรในโรงเรียนไว้พร้อมแล้วเหมือนกัน พร้อมทางได้ผ่านขั้นตอนนะคะของการประเมินความพร้อมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของบ้านศรัทธานะคะ ทางกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก็ได้มีการดำเนินการจัดส่งเครื่องจักรกลเข้าไปปรับปรุงถนนทางเข้าระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ในสภาพที่ดี ส่วนพื้นที่ภายในบริเวณบ้านศรัทธาเนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการปรับปรุง แล้วก็บูรณาการซ่อมแซมต่อไปค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานั้น ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ก็จะมีการดำเนินเก็บเอง ซึ่งก็ได้แก่การจัดเก็บภาษีโรงแรม ภาษีน้ำมันนะคะ ภาษียาสูบ ทางกองคลังนะคะ ก็ได้มีการเร่งรัดทุกประเภท โดยการทำหนังสือแจ้งผู้ชำระ การลงพื้นที่ให้บริการแก่ผู้ประกอบการ เดือนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ แล้วก็รับฟังเกี่ยวกับปัญหาต่างๆจากผู้ประกอบการ แล้วก็รายงานฝ่ายนิติกร สำนักปลัด สำหรับผู้ประกอบการนะคะที่ว่าค้างชำระเกินสามเดือนค่ะก็จะมีการรายงานฝ่ายนิติกรทราบเป็นประจำทุกเดือนในส่วนของข้อบัญญัตินะคะการจัดเก็บภาษีของพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการประสานฝ่ายนิติกรให้ดำเนินการตั้งแต่เจ้าหน้าที่เพื่อรับจดทะเบียนแก่ผู้ประกอบการไม่แล้วด้วยค่ะ นี่ก็เป็นหลากหลายเรื่องด้วยกันนะคะที่ได้มีการประชุมกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นไปข้างหน้านั่นเองค่ะ